เปิดร้านค่ะ เบิกเนตรเปิดร้านนะคะ พี่น้องคะดีตั้งแต่ตัดต่อข่อยเพิ่นใส่ฟิลเตอร์ให้เนาะบักลาเอาปากแดงๆแล้วก็แก้มแดงๆให้เอื้อยแน่เด้อ คือเก่านะคะ พี่น้องไปซื้อของเพิ่งจะกลับมา มาเติมขนมที่แรกว่าสิบ่ใส่แล้วขนมเพราะว่าลูกเอาไปแจกหมู่ยามเด็กหน่อยมาน้ำพอน้ำแม่ลูกข่อยเอาไปแจกบัดนี้พ่อบ่มีมันก็เลยเป็นว่างๆก็ได้ซื้อมาใส่เก่า สิพามาบ้างแคบหมูเด้อพี่น้อง ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ผัดหมี่ร้อนๆห่อละ20 บาทกินลงไปพี่น้องเทออกนี่เว้ย เต็มจานเด้อเติมข้าวเติมของ โอ้ยบางแน่อันนี้กระไดตะลี่โตนแห้ง เอาผ้ามาเซ็ตก่อน เอาอันปูสาดออกมาจากโตเฮ็ดคือเก่าหมดเลยเพราะเดี๋ยวมันตากแดดน้ำเห็นมันเรียบร้อยเด้อเดี๋ยวสิขึ้นไปตรวจงานเด้อมื้อนี้เพิ่นแต่งโตมาในลุคแอร์โฮสเตสสาวแต้มนะคะ เรามาในลุคแอร์โฮสเตส อันนี้ราคาพี่น้องเวียก บ่ได้มีเวียกเขาเบาพื้นคนเด้อ <laughs> แต่ป่านนี้บ่ว่างกันยังพากันเบาพื้นคนว่าซั่นเนาะ ขนมก็มีจัดลงไปเต็ดลงไป เพราะว่ารถดำหลายแห้งคุณสิ้นทายหายเจ้าของนะส่งเสียงแน่ตะกล้อง
เสียง
เพิ่นต้องมารับหน้าที่แทนหมอลำไฟใต้นะคะ เพราะว่าหมอลำไฟใต้ไปเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ ตำพึ่งหลายๆ โอ้ อันนี้พักข้าวปุ้นเฮ็ดแล้วแล้วแล้วสิ
ได้แล้วค่ะ
โอ้มาเด้อค่ะน้ำยากะทิขายดีแห้ง
แมน
เอาออกกาดเอาไว้ถ้าแจกหมูเด้อลูก แม่บ่ได้ขายกับสร้างดอกว่าแต่ลูกมีความสุข เอาจัดลงไปแม่ มันจะเป็นมุมกว้างไปเรื่อยๆ เห็นมันไปแต่งเร็วเอาปั๊บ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  ฉันมักมากแนวตัดแนวนะปั๊บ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  นี่เลิศเสร็จแล้วเรียบร้อย ย่างมานี่ก็สิเป็นโซน ปิ้งย่างเกาหลี ปิ้งไก่ค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ปิ้งไก่มามากกว่ากี่ปี
5 ปีครับ
เออ
ไปปิ้งขายอยู่แถวข้างทาง
ขายอยู่ใสไม่ขายน้ำเมียเก่า เอาได้เมียใหม่ก็เอาสูตรนี่แหละไปสู้เขาขาย สมมุติไปขายน้ำเมียใหม่ขันคนถามว่าคือได้สูตรมาแต่เอาสูตรน้ำเมียเก่าเมียใหม่เพิ่นสินำเอาได้เนาะ ทุกวันเราก็จะมาเปลี่ยนทายของในโถนะคะ พี่น้องเมื่อได้ขายดีก็อันโซ่ก็ได้โจกมาใส่ค่ะ โอ้เต็มโถนี่ก็2 โลกว่าคุณละ ของแท้นะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะ บักพริกบักเกียบักเกียบักนาวของเรานะคะบ่ต้องห่วงนะคะบ่ต้องว่าอุ้ยบัวล่างก้อนเอาลงโถบอกอันนั้นคือของที่เฮาใส่ต่ำนะคะพี่น้อง ตรงนั้นนะจ๊ะพอของในตะกร้าต่ำเบิร์ดเท่ากับโจกออกนี่ไปล่างแต่จังเอามาปาดมาอันนี้นะคะ พี่น้องเอารับคุณแม่ออกสมอไว้ก่อน
เพราะว่าถ้าล้างก่อนมันก็สิมีอ่ะเป็นน้ำออกมาค่ะ
จะเมีย แมนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อร่อยให้หกสกปรกให้10โอ้ยเฮียจะเป็นอยากเฮีย
เต็มหมอกกอก
เอาเปลี่ยนกันเฮ็ดมันต้องเฮ็ดสองคนเด้หน้าที่นี้ต้องเฮ็ดสองคนขึ้นไปมันจังสิแล้ว
แมน
ป้าดสาวหมอลำซ้ำลากข่อย
ตามหมอลำสำหลัก
หัวกะซ้ำน้ำมือเนี่ย
เจ้าจำคลิปไอ้บุสโลแล้วเลี้ยงแอลกอฮอล์ได้บ่
ได้กินเหล้าป้าดบ่มีผู้ใดได้กินเหล้าไอ้วุฒเนาะสาวเล็กได้กินเนาะสาวเล็กเก็บตาย
นั่นล่ะมันพ่วงมาแต่คลิปนั่นล่ะ
<laughs>
ที่เอาของเก่ากับบ่ย่างเก่าล่ะเอาขึ้นใส่เทิงๆอันซื้อมาใหม่เอาไว้ข้างล่างค่ะ
บักนาวนี่แห้งเหี่ยวแห้งน้ำหลายเด้
เนียนแห้งเหี่ยวแห้งน้ำลาย นี่ หนักอยู่เด้อ
พ่อข่อยแหมจังไดจังเอางัวมาปล่อยไว้นี่มึงดูมันสิไปกินรถลูกค้าเนี่ย มันสิบ่ขึ้นรถเมื่อน้ำเพิ่นซะบ่คุณนางงัวสามตัวนั่นตัวนึงนั่นนี่ตัวนึงกำลังย่างเขาคั่วนี่เห็นอยู่บ่นี่ <laughs> ป้าสาวแอร์ฮอตแตดด้วยนี่
ขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่สอง ตำลาวเลรวมหนึ่ง ซุปเปอร์ตีนหนึ่ง
ลาวเลรวมค่ะพี่น้องมาอันดับแรกเขาก็ต้องมาเอาสมบัติเข้าสะกอนปาดหอยแครงงามแห้งหอยแครงสวยมาก ก็ปลาหมึกหอยแครงน้องม่อน อุ้ยเขินอยู่นะอุ้ยซูมทำไมผงชูรส <laughs> น้ำตาลไอซิ่งค่ะ พี่น้องถามเขามาหลายอยู่ค่ะว่าปีใหม่เปิดไหมเปิดนะคะพี่น้องปีใหม่พวกข่อยบ่หยุดเด้อผู้ใดได้โบนัสมาแต่กรุงเทพหลายๆนั่นมาเด้อค่ะมาซื้อตำบักหุ่งแม่ครัวหัวร้อนเปิดร้านหาพวกเจ้าอยู่ เส้นมะละกอลงไปเอานี้ลงไปช่วงนี้หาบักกะทินบ่ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมันแห้งมันเหี่ยวเบิดแล้ว โรยหอมสเปรย์ ตบท้ายด้วย น้องม่อน ได้แล้วจ้า น้ำปลาร้าสูตรพีบอ ตำกุ้งสด อันนี้คือตำกุ้งสดนะจ๊ะตำกุ้งสดได้แล้วจ้าสาวแต้ม
อันนี้หอยหน้าสดๆใหม่ๆเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาค่ะพี่น้องสองชุด มื้อนี้มีเป็นน้ำยากะทิเด้อค่ะพี่น้องค่ะเฮ้ยคุณน่ะลูกค้าล่างเขาล่างเขา ขนมจีนน้ำยากะทิสอง
อันนี้คือปูปลาร้านะจ๊ะเผ็ดเผ็ดนัวนัวปูปลาร้า ตำลาวตีนไก่ไม่เผ็ด ใส่ตีนไก่ลงไปเลยจ้า ตำป่า ได้แล้วจ้าตำป่าจ้า